ศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษาลำปาง เสนอ รายการ วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษา สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะครูบีก็จะพาท่านผู้ชมไปเรียนรู้ในเรื่องของจระเข้นะคะ ที่อยู่ในฐานการเรียนรู้ความหลากหลายทางชีวภาพของเรานั่นเองค่ะ ซึ่งท่านผู้ชมรู้ไหมคะว่าจระเข้เป็นสัตว์เลื้อยคลานที่เป็นผู้ล่าขนาดใหญ่ เป็นสัตว์หายากนะคะ พบได้ตามแหล่งน้ำนิ่งที่ห่างไกลจากชุมชน จระเข้นะคะก็จะมีทั้งจระเข้น้ำจืด และก็จระเข้น้ำเค็มนะคะ ที่พบในประเทศไทยนะคะ ต่างจัดได้ว่าเป็นสัตว์ในกลุ่มที่เรียกว่าจระเข้แท้ จระเข้ในกลุ่มนี้มีลักษณะเด่นคือ มีจมูกที่ยื่นยาวเป็นรูปตัววี สามารถมองเห็นฟันล่างได้แม้ในขณะที่หุบปากด้วยนะคะ ด้วยขากรรไกรที่แข็งแรง หางอันทรงพลัง และลำตัวที่หุ้มด้วยเกล็ดหนานะคะ ดูแลหน้าแข็งกราม ทำให้จระเข้เป็นสัตว์ผู้ล่าที่สมบูรณ์แบบ ไม่มีความจำเป็นที่ต้องปรับเปลี่ยนรูปร่างใดมากนัก แม้จะผ่านมาแล้วหลายล้านปี หน้าตาของจระเข้ก็ยังคงเหมือนเดิม ในธรรมชาติของเรานะคะ ก็จะพบจระเข้น้ำจืดในแหล่งน้ำที่นิ่ง เช่น วัง บึง หรือบ่อตามธรรมชาตินะคะ ที่มีวัชพืชขึ้นรกทึบ สามารถเป็นที่อำพรางตัวได้ดีเลยนะคะ และในวันนี้นะคะ รายการของเราก็หมดเวลาลงแล้ว และพบกันใหม่ใน อี พี ต่อไป และใน อี พี ต่อไปนั้นครูบีจะพาท่านผู้ชมไปเรียนรู้อะไรนั้น สามารถติดตามได้ในเพจ ศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษาลำปางของเราได้เลยนะคะ และอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับรายการของเราด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ